สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาใช้เทียนที่เด็กๆรู้จักกันสร้างงานศิลปะกันนะคะ งานศิลปะวันนี้จะเป็นการสร้างภาพจากการหยดเทียนค่ะ แต่ทีนี้เทียนของเราที่ใช้เนี่ยมันเป็นของแข็งอยู่ใช่ไหมคะ หยดไม่ได้ เราจะทำอย่างไรให้เทียนเป็นของเหลวคะ เด็กๆลองตอบครูหน่อยค่ะ ค่ะ การทำให้เทียนเป็นของเหลวต้องใช้ความร้อนมาหลอมละลายเทียนให้เป็นของเหลวค่ะ งานศิลปะชิ้นนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับความร้อน อาจทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำในวันนี้มีดังนี้นะคะ สีเทียนค่ะ กระดาษวาดภาพ ดินสอ เทียน ไฟแช็กค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเด็กๆต้องออกแบบภาพแล้ววาดลงบนกระดาษนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆจุดเทียนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะหยดเทียนลงไปบนภาพอย่างช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบ เสร็จแล้วตกแต่งด้วยสีเทียนให้สวยงามค่ะ เด็กๆถ่ายภาพผลงานมาให้ครูดูด้วยนะคะ